ผมหนึ่งเอราวัณครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณเดือนเต็มเต็ม
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอราวัณ
แล้วก็อยู่ที่จังหวัด
อยู่จังหวัดยะลาครับ
อืม ก็อยู่ที่เดิมใช่ไหมแล้วมีใครเป็นผู้บังซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
ยะลา ครับ ก็มีเฟสเอราวัณมีเชาอะไร
ก็เพื่อพี่ๆในค่ายช่วยกัน
ครับพี่พี่ในค่าย
ตอนนี้เราอายุ
สิบเก้าปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดสอง
น้ำหนักปล่อย
เราปล่อยๆประมาณห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
ๆเราหมวดสไตล์อะไรครับ
มวยซ้ายครบเครื่องครับจังหวะ
อ่า แล้ววันนี้เรามาเจอกับปืนใหญ่ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขามายัง
ก็ศึกษา
เขามวยสไตล์
ฝีมือแข้งซ้ายครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็บังซ้ายอย่างเดียว
อ่า เก็บซ้ายอยู่นะ แล้วก็ไปตามสไตล์เราเลย
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยที่ปีอตก
ที่อตก
ครับ
อ่าวันนั้นเป็นไง
ก็ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไปเวทเท่าไหร่วันนั้นที่ต่อย
ร้อยสิบแปดปอนด์
ร้อยสิบแปดวันนี้มาต่อยร้อยสิบเก้าเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินนิดหน่อยครับ
ประมาณเท่าไหร่คิดว่า
ประมาณจุดสองจุดสาม
ก็คือเหมือนวิ่งตอนเช้าที่เส้นยืดสาย
ครับ
ร่างกายไฟต์นี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้พร้อมมาชนะกับค่าย
ครับ ครับ
ไฟต์เราคุมมากี่กิโลครับ
ผมประมาณสี่กิโลห้ากิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราประมาณ
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบไป
เราคนจังหวัด
จังหวัดปัตตานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ อ่ะขอโชคดีครับ
ปืนใหญ่พอละคุณครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณยี่สิบกว่าวัน
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอ่อ ที่ขอนแก่นมาอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาซ้อมที่เด็ดเก้ากา
อ๋อ อยู่ที่ขอนแก่นก่อน อย่างที่ขอนแก่นมีใครเป็นผู้ป้องซ้อมมาอยู่แล้วตอนนี้
ครับ อ๋อเยอะครับเยอะ
ก็เพื่อพี่ๆที่อยู่ด้วยกันเนาะอ๋อ
ครับ
อยู่นั่นเสร็จแล้วก็มาเก็บตัวซ้อมหนักที่ทีเด็ดเก้า
ครับ
มาอยู่ที่ทีเด็ดเก้าเก้าที่ประมาณกี่วัน
สิบกว่าวันนะครับ
อืม แล้วมีใครเป็นผู้ป้องซ้อมมาอยู่ที่นี่
โอ้เยอะ
ก็เพื่อพี่ๆที่ทีเด็ดเก้าช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุ
นักมวยเยอะมาก ครับผม ยี่สิบเอ็ดปีแล้ว
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
ห้าแปดห้าเก้า
เราหมวดสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับหนึ่ง
ครับ
หนึ่งเอราวันนะ เคยต่อยกันไหม
ยังเลยครับ
ไอ้นี่คือครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขามายัง
ก็ศึกษามาครับ
เขามวยสไตล์
ก็ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆของเราแล้วครับ
ต่อยตามสไตล์เรานะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่รังสิตนี่แหละ
ก็คือที่นี่วันนั้นต่อยกับ
ครับ สิงห์เอกมัยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไป วันนั้นต่อยยูเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบวันนี้มันร้อยสิบเก้านะ
ครับ
ถ้าเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
มาสบายเลย ร่างกายไฟต์นี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
สมมติแข็งแรง
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟต์เราคุมมากี่กิโลครับ
สี่โลเกือบห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้ประมาณ
หกสิบไฟครับ
เราคนจังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้สู้เต็มที่ครับ
อ่าขอให้โชคดีครับ